เฮ้ย อะไรมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย มันตามมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอเคคุยกับเขาหน่อย เอ้นี่นายเห็นเพื่อนของฉันไหมเขาเป็นเม่นอะ ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอ่ะไม่เห็น ผัก โอเค ผักเลยผักเลยดันเลยอ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมโอเคโอเค มาดิ โอ้โหโอ้โห โหดมากโหดมากจริงๆนี่อะไรอะ อะไรอะ อะไรอ๋อกล่อมให้หลับเหรอ โอเคโอเคหลับแล้วหลับแล้ว หยิบเอาเชอรี่ หยิบได้อะไรมาได้อะไรไหม ได้ไข่มาเดี๋ยว ไม่เนอะ เฮ้ยมันจะร้องอย่าร้องนะอย่าร้องโอ้ย อ๋อจิกจิกเราจิกเราไม่ร้องแต่จิกไม่ร้องแต่จิก ขอโทษทีนะ อ้าว <laughs> เฮ้ยเอานั่นไงเจ้าเม่นนะจะหนีแล้วเฮ้ยได้หนีหนีหนีโอ้โห มันหนีไปแล้วอ่ะ เม่นมันหนีไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมีแปรงสีฟันแล้วก็มียาสีฟันแล้วก็มีฟันปลอมอ้าวตกไปในแก้วฟันปลอมซะละ เชอรี่อ่ะ เชอรี่ ยังไงดี ยังไงดีโอเคทำมันดันใช่ไหม ถ้ามันตก อ๋อไม่ได้ โอเคนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้แล้วได้แล้วเฮ้ย เอาเดี๋ยวทำไมฟันปลอมเป็นไรเอาฟันปลอมเป็นหมา <laughs> เฮ้ยฟันปลอมขยับได้ เอาทำไงดีอ่ะ โอเคแล้วก็ วิ่งมาทางนี้ด้านนี้โอเคมาไม่ได้แล้ว <laughs> โง่มาไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เอาไปข้างหลังมัน อยู่นี่เว้ยอยู่นี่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 มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย เอา อะไรอะ ห่ออะไรห่ออะไรยุย ก๊อกน้ำนี่ทำอะไรได้อะ อะไรฟิวปากให้น้ำเปิดเหรอ ไม่หรอกมั้งน้ำไม่ไหลหรอก แปรงสีฟันทำอะไรได้ ขึ้นไปดิ แล้วก็ยังไง เอ้าลงเฉยเลยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะขอขึ้นไปใหม่ขอขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่อ่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เดี๋ยวนะฉีดตรงไปตรงนี้โอเคแปรงไม่น่าจะมีประโยชน์เลยเรามาดูยาสีฟันกัน น่าจะดีกว่านะครับผมอ่ะโอเค โอ้มีการแบบให้กระโดด กระโดดลงเลยเหยียบเชื่ออ้าว จุยทำไมกลายเป็นงูอ่ะโอเคแปรงมันหนีแล้ว แปลงหนีแปลงหนี เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอะ ปิดฝา เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย เอากินยาสีฟันเฉยเลย เอาสะอึก เหรอโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม อ้าว โอเคเดี๋ยวเราลองสบู่ดูไปคุยกับสบู่ คุยกับสบู่เหลว มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ ไม่ยุ่งอะไรอ่ะเฮ้ยยุ่งพี่บ่าวทำไมนี่พี่บ่าวนะ ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยปีนขึ้นไปโอเค แล้วยังไงเนี่ยกระโดดเหรอ อ๋อบีบสบู่ แล้วไงแล้วไง เดี๋ยวนะ ชึบแล้วก็ลง แล้วก็หยิบเอาเอ้ยเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ ทำยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยวหยิบโอ้โหยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เราลองพลิกอันนี้ลงมาอีกดิ อ๋อ เอามันก็ เข้าไปเหมือนเดิมมาดิเนอะ นี่โอเค เราทำไงกับไอ้สบู่นั่นดีอะ หรือว่าแปรงน่าจะมีประโยชน์แล้วมั้ง หรือเปล่าแปรงมีประโยชน์หรือเปล่าตอนนี้ ไม่ใช่อ้าวแปรงมีจะได้ เฮ้ยอย่ากินเหมือนเดิมนะขอร้องอะไรอย่ากินเหมือนเดิม my god กินเหมือนเดิม <laughs> Oh my god จะกินเหมือนเดิมทำไมอ่ะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เหยียบ เฮ้ยต้องเปิดก่อนนี่ต้องเปิดฝาก่อนนี่ เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดฝา อ๋อโอเคโอเคอุ้ย งูเข้าไปแล้วงูเข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะมีคิดขึ้นมาใช้หน่อยแล้วกัน โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ my god แล้วเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนเนี่ยมาลองเข้าไปคุยดู อ๋อ มายุ่งอะไรมายุ่งอะไรพี่บ้าวเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยมายุ่งอะไรอะไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยนี่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบนะไม่ชอบนะ เดี๋ยวนะ ลองดู ลองแบบเหยียบ อ๋อไม่ใช่ผมว่าจะบีบผมจะบีบอันเนี้ยไม่ใช่บีบสิเออนั่นแหละบีบ สบู่ออกมา ได้ไหม กระโดดเหยียบ โอเค เหยียบอีกฮึบ <laughs> ยังไง เหยียบ หมดแล้วเหรอ โอเคสบู่หมดแล้ว ยังไงเนี่ยคุย โอเคโอเคโอเคยังไง ผมต้องทำยังไงอ่ะท่านผู้ชมงงไปหมดแล้วเนี่ย มันมีหลายวิธีให้เราเลือกทำนะครับท่านผู้ชม จะลองวิธีด้านล่างนี่ดีไหม วิธีด้านล่างเนี้ย ดีหรือเปล่า คือกระโดดเหยียบนี่ แล้วก็ไอ้เจ้างูนี่ออกมา แล้วก็มีแปรงยืนอยู่ตรงนี้ อ๋อให้ยาสีฟันไปเกาะแปรงหรืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม มาทำเหมือนในรูปภาพเลยมา เหมือนในทำเหมือนในรูปภาพเลย ทีนี้ก็ ปิดฝาเอ้ยไม่ต้องปิดดิ เอาไปเลียทำไมล่ะ ทีนี้ก็กระโดดเหยียบ ชืบโอเคแล้วทีนี้ อันนี้ก็จะออกมางูนี่จะออกมาโอเค แปรงก็จะหนีมาตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ ต้องทำไงอ่ะ นี่ไงมันมาแล้วกลับมาแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาแปรงมันกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ย เอา โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาบีบออกใหม่บีบออกใหม่มันเข้ากลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนี่โอเควิ่งหนีไปซะเจ้าแปง วายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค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  มา นี่เราจะขึ้นแปลงไป นะครับผม โอเคขึ้นไป แล้วยังไงต่อ อ้าว เอ้า แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมโคตรงงเลยตอนนี้งงมากจริงๆ ผมว่าสบู่น่าจะมีประโยชน์ทำให้มันลื่นหรือเปล่า ผมว่าแน่นอนนะท่านผู้ชม สบู่นี่มันต้องทำให้แบบลื่นๆแน่นอน อะไรเฮาอะไร โอ้โห อะไรอะ สบู่ต้องการสบู่อะ ต้องการสบู่ทำมันหล่อลื่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เชอรี่ก็เอาไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะมีเจ้าหมานี่อยู่ โอเคกลับลองคุยกับเจ้าหมานี่เหมือนเดิมดิ ไม่น่าจะคุยได้เฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอุ้ย เอาไปไหนหายไปไหนแล้ว เอาหายไปไหนแล้วอ๋อตกลงมาตรงนี้นี่เอง หยิบดิหยิบดิลองหยิบดิ ลองหยิบดิ หยิบดิเฮ้ยเฮ้ย อย่าเจ้าหมา มันไม่ใช่หมาหรอกมันคือฟันปลอมบัดโธ่เอ้ย ผมจะทำยังไงเนี่ยตรงนี้ก็กดไม่ได้แล้วท่านผู้ชม กดไม่ได้แล้ว ผมต้องทำยังไง ผมต้องเหยียบนี่เหมือนเดิมเหรอ ชึบ ยังไงโอเค โอเคอย่างนี้เหมือนเดิม เอาไปไหนแล้ว แป๊บนึงนะ เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วยาสีฟันเอ้า แปรงก็เดินกลับไปที่เดิม โอเคโอเค แล้วเราจะเปิดน้ำยังไงท่านผู้ชมคือผมก็ยังงงอยู่นะเนี่ย งงยังงงอยู่เลยเนี่ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราลองกระโดดเหยียบตรงนี้เหมือนเดิมดู นี่นะครับแล้วผมก็จะ โอเคแปรงมันก็จะนี่นะครับ นี่ผมก็จะยังไงดี สบู่นี่ แต่แป๊บนึงนะท่านผู้ชม เอ้า ไม่ก็ทำยังไงดี เอาตัวเราเข้าไปอยู่นั้นเนี่ย เอาตัวเราเข้าไปอยู่นั้นเฉยเลย ออกมาออกมา ทำยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมผมคิดไม่ออกแล้วว่าต้องทำยังไงต่อโอ้ หรือว่าเราต้องปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อนไหมแล้วค่อยกระโดดเหยียบ ดีไหมอ่ะท่านผู้ชม ลองแบบปิดฝาก่อนอะ ปิดปากเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด กดผิดกดผิดกดผิด ปิดฝาต่างหากล่ะ ปิดอย่างนี้แล้วก็ กระโดด เหยียบอย่างนี้ แล้วก็ โอ้ อ๋อเดี๋ยวนะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ผมขอลอง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมพอจะรู้แล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดฝาดูก่อนเปิดฝาใหม่เปิดฝาใหม่ ทีนี้นะครับ เราก็จะกระโดดเหยียบเหมือนเดิม นะครับแล้วทีเนี้ยผมก็จะปิดนะครับผม ปิด เนี่ยปิดนี่นะครับผมปิดนี่นี่ปิดไม่ให้เข้านะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ จะปิดฝาจะปิดฝาเร็วๆเดี๋ยวงูมันมาปิดมันมาแล้วโอเคตอนนี้ไม่มีทางเข้าแล้วครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เจ้าแปลงเนี่ยแปลงก็น่าจะอยู่ ที่เดิมนะครับผม เจ้าแปลงก็น่าจะอยู่ที่เดิม นะโอเคไปเคาะทำไมเนี่ย โอเค มา เฮ้ยแต่ว่า เราจะกระโดดเหยียบกระโดดเหยียบโอเคตอนนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว แป๊บนึงนะตอนนี้คืองูเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับผมเราทำตามไปแล้วนะครับผมเนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับก็คือเหยียบนะครับผม แล้วพอยาสีฟันมันออกมาเราก็ปิดฝานะครับคือซึ่งตอนนี้เราก็ปิดฝาแล้วนะครับ แปลงก็มาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราน่าจะมาตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ข้างบนนี่คือยังไงกันแน่ผมก็ยังไม่รู้นะ คือมันมีแก้วล้มอย่างนี้นะครับ ใช้สบู่ คือใช้สบู่เป็นแบบว่า เปิดได้นะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นะ ลองไปที่แปรงดูดิ ไปตัวนี้ นี่แหละ ยังไง ได้ไหม อะไรดึงอะไรออกมาเอ้ย เข้าไปแล้ว ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเนี่ยนี่นั่งมาเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย ไม่ใช่เป็นชั่วโมงสิคือแบบหาวิธี มาไม่รู้กี่นาทีเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยได้ไหม เอ้ยอะไรอะ โอเคเปิดได้แล้วนะครับผม มายังไงต่อ เราต้องมาตรงนี้เหรอ ชึบ อ๋อยุยอ๋อ แล้วก็ยืดใช่ไหม อ๋อคือแบบโอเคเป็นทำเหมือนเป็นเชือกนะครับผมโอเคตอนนี้เจ้าหมาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เฮ้ทำอะไรไม่ได้ ได้แล้ว ชอบเชอรี่เฮ้เข้ามาไม่ได้นี่มีแบบ เยาะเย้ยนะครับผมเยาะเย้ย โอเคเฮ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วโอเค <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้กินเชอรี่นะเนี่ยฮะ ผมไม่เข้าใจอ่ะเมื่อไหร่จะได้กินเชอรี่สักที อ๋อ ยังไงเนี่ย มีสวิตช์นะครับผมสวิตช์ ไหนเปิดดิ เปิดสิ เอ้ามันปิดนี่ไม่ได้เปิดไม่ท่อ ปิดไฟเหรอ ปิดไฟเฉยเลยอ่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะผู้ชม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมอยู่ดีเป็นอย่างนั้นน่ะ ปิดไฟดิปิดไฟใหม่ เอ้าเอากลายเป็นอะไรเนี่ย ปิดเปิดเอ้ากลายเป็นผึ้งเหรอ แมลงนั่นแหละนะครับน่าจะแมลงเมื่อกี้อันนี้อะไรอีกเนี่ย เป็นสปริงคืออะไรเนี่ย เอ้า อยู่ในโลกปลา โอเค อ่ะกลับไปเหมือนเดิมแล้ว อีกลับไปเหมือนเดิมแล้วโอ้มันเชอรี่ได้เชอรี่มาด้วย เฮ้ย อยากจะได้เชอรี่3หรือเปล่า <laughs> ทำไมอะคิดอะไรอยู่อะ อ๋อ คิดว่าอยากจะได้เชออุ้ย นั่นไง โลภไงโลภมากไง โลภมากไงเป็นไงล่ะเฮ้ย เอ้า เราคลิกไม่ได้แล้ว โอเคคลิก โอเค เอา2คราวนี้มา2เฉยเลย เฮ้ยกดอีก เอา3เฉยเลยเอา จุย เฮ้ย โอ้โหโอ้ my god เอาปิดให้เองเลย ขอบคุณมากอ้าว <laughs> เอาปิดเล่นเอามีการมาหัวเราะแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย